พี่น้อง ต้มเส้นตีนไก่นี่พี่น้อง ต้มเส้นตีนไก่ลูกชิ้นใส่เลือด นี่นะ โอ้ย ต้มเส้นตีนไก่ใส่เลือด บ้านสาวอุดรอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มา มา ถ่ายให้ช็อตเด็ด ช็อตเด็ดสั้นๆ เนี่ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ เดี๋ยวสิหาว่าบ่เอิ้น นี่นะคะ ทุกคน ต้มเส้นตีนไก่ใส่เลือดเมียฝรั่งออสซี่นะคะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ พี่น้องนี่นะ เดี๋ยวไปปรุงหน่อยหนึ่งพี่น้อง ปรุงอยู่บ่ฮะ เขาปรุงบ่
เจ้าจะปรุง ปรุง
นี่น้ำส้ม พริกน้ำส้ม
เออ พริกน้ำส้มนะ กะหล่ำปลีสด
เผ็ดไปอย่างหนึ่ง ปรุงหลายเผ็ด
เออ พริกน้ำส้ม พี่น้องบ่มีมือปรุง เดี๋ยวสิปรุงก่อนเด้อหมู่เจ้า ส่ำนี้แหละ